สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Pim Diary อีกครั้งแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่ปิ่มจะมา นำเสนอนะคะไม้ที่เลี้ยงในร่มได้นะคะก็คือเป็นเก๋งจีนด่างนี่เองนะคะเก๋งจีนด่างนะคะสามารถเลี้ยงในร่มได้นะคะแล้วก็มีดอกที่สวยงามมากเลยนะคะแต่ ต้นที่พี่ปิ่มเลี้ยงอยู่นะคะยังไม่มีด่างนะยังไม่มีดอกนะคะเก๋งจีนที่พี่ปิ่มเลี้ยงต้นนี้คือ กลุ่มนี้นะคะยังไม่มีดอกแต่ที่เลี้ยงแล้วมีดอกก็คือชนิดที่ไม่ได้ด่างนะคะ แต่วันนี้พี่ปิ่มจะมา นำเสนอเก๋งจีนด่างนะคะเพราะว่า พอดีเนี่ย ต้นเขาค่อนข้างที่จะกอใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ ออกหน่อคือเยอะมากออกแตกแขนงสาขาเยอะมากแล้วนะคะก็เลยจะมาเด็ดปักชำให้ทุกๆคนได้ชมกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่พี่ปิ่มจะเด็ดปักชำนะคะพี่ปิ่มจะแนะนำวิธีเลี้ยงนะคะเก๋งจีนให้ทราบกันนะคะ เก๋งจีนนะคะเขาจะเป็นไม้ที่เลี้ยงในร่มได้นะคะโดนแดดประมาณแสงประมาณ ตอนเช้าช่วงเช้าได้นะคะประมาณ 1-2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเขาโดนแดดมากนะคะ ลำต้นของเขานะคะก็จะมีความลีบนะคะแล้วก็สีก็จะไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋งจีนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโดนแดดมากนะคะแล้วก็น้ำนะคะก็ลดอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเนี่ยได้นะคะ แล้วก็ดินก็คือจะใช้ดินโปร่งก็ได้หรือจะใช้ดินไม่โปร่งก็ได้นะคะเขาสามารถเติบโตได้นะคะทั้ง2แบบเลยแต่การรดน้ำก็ต้องสอดคล้องกับดินด้วยนะคะคือถ้าดินโปร่งเราก็สามารถรดน้ำให้เขาได้บ่อยอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งก็คือ 1-3 ครั้งนะคะหรือถ้าดินไม่โปร่งนะคะดินแน่นก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ นะคะก็วิธีเลี้ยงเขาง่ายมากแล้วเขาก็แตกหน่อนะคะแตกยอดเก่งมากนะคะ ก็คือ เราสามารถที่จะเด็ดหน่อเขามาชำได้ง่ายๆเลยค่ะ ลำต้นนะคะเขาจะเป็นด่างแบบนี้นะคะก็จะมีสี อ่อนนะคะคือเขียวอมเหลืองนะคะแล้วก็เป็นเหลืองเข้มอย่างเงี้ยนะคะสลับกันไป ค่ะแล้วนี่ก็คือต้นที่พี่ปิ๋มปักชำไว้นานมากแล้วนะคะ คือเด็ดหน่อเขามาปักชำนะคะ การขยายพันธุ์ของ เก๋งจีนนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เขาก็นิยมทำกันโดยการเด็ดหน่อมาปักชำนะคะ สิ่งที่เก๋งจีน คือมีเอกลักษณ์ของเขาเองคือดอกเขานะคะจะสวยแล้วก็เขาจะมีกลิ่นเหม็นมากนะคะ ดอกเขานะคะที่มีกลิ่นเหม็นเพราะว่าเขาจะเหมือนกับว่า ดึงดูดตัวแมลงนะคะ ให้ไป ผสมเกสรเขานะคะ ดอกเก๋งจีนนี่คือผสมเกสรค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยต้องอาศัย แมลงเรา จะใช้วิธีการผสมเองโดยคนเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ก็จะนิยมใช้การปักชำมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักชำเลยนะคะ สำหรับดินที่จะปักชำนะคะ ก็คือดินปลูกเลยนะคะ เป็นดินที่เราใช้ ปลูกต้นไม้ในสวนของเรานะคะ ดินทั่วไปเลยจะร่วนหรือไม่ร่วนก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะทนนะคะ แต่พี่ปิ๋มชอบใช้ดินร่วนนะคะ เพราะว่าจะได้รดน้ำให้เขาบ่อยนะคะ แต่เพื่อนๆที่ไม่มีเวลารดน้ำก็ไม่ต้องใช้ดินร่วนมากก็ได้ค่ะ เขาก็อยู่ได้นะ สำหรับการเด็ดหน่อปักชำนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เราเลือกเลยค่ะ ต้นที่ยื่นออกมาแบบนี้เราก็หมุน แล้วก็เด็ดออกมาแบบนี้ได้เลย อย่างนี้ นะคะ ง่ายมาก แล้วก็ เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็ดออกมา เยอะเลยนะคะ พี่ปิ๋มก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็คือปล่อยให้เขา ขยายตัวเองไปเรื่อยเลยนะคะ จนเป็นกอใหญ่เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เด็ดหมุนออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมาก นี่แบบนี้นะคะ หมุนมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาขยายพันธุ์แบบ เร็วด้วย แล้วก็ โตเร็วด้วยนะคะ ก็เด็ดออกมาแบบนี้เลย หมุนออกมานะคะ จริงๆพี่ปิ๋มก็ตั้งใจว่าจะให้เขาเหมือนกับว่า ขยายโตเป็นกอใหญ่นะคะ เพื่อที่จะมาเด็ดให้เพื่อนๆทำคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันด้วยนะ แบบนี้นะคะ เด็ดออกมาเลย เห็นชัดกันไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ หมุนแล้วก็ สามารถ เด็ดออกมาได้เลยนะคะ หน่อเล็กหน่อใหญ่นี่คือเด็ดออกมาปักชำได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาปลูกง่ายมาก เห็นไหมคะ อันนี้ใหญ่เลยนะคะ ก็เด็ดออกมาได้เลยค่ะ หมุนนะคะ หมุนเขาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ออกมาแล้ว เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ การปักชำก็ง่ายๆค่ะ ก็คือเราจิ้มเขาลงไปแบบนี้เลยนะคะ จิ้มเขาลงไปได้แบบนี้เลย อันนี้มันอ่อนแล้วเดี๋ยวพี่ปิ๋มเด็ดออกมาดีกว่า จิ้มแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นก้านๆไปอย่างนี้เลยก็ได้ จิ้ม เราไม่ต้องพักเขานะคะ สามารถที่จะเด็ดออกมาแล้วก็ปักชำได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะว่ายังไม่ต้องโดนน้ำนะคะ สักวันสองวันค่อยโชยน้ำเขานะคะ เขาทนน้ำมากค่ะ ทนความชื้นได้ดีนะคะ เลี้ยงในห้องก็ได้นะคะ ก็ให้เจอแดด สักช่วงเช้าก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแดดจัดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบแดดมาก จิ้มไป มั่วๆ เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอแบบ กระถางใหญ่แบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกยาวออกมาเรื่อย น่ารักนะคะ ดอกเขาสวยมากเลยนะคะ พี่ปิ่มเคยเห็น ที่ สวนที่พี่ปิ่มไปซื้อมานะคะ โอเค แบบนี้แค่นี้เองค่ะ แล้วก็วางเขาไว้ ในร่มนะคะ สักวันสองวันนะคะ แล้วก็ค่อยโชยน้ำเขาก็ได้ค่ะ แต่ช่วงแรกๆนี้ไม่ควรจะให้เขาโดนฝนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเน่า ก็ ค่อยๆ รดน้ำให้เขาเพิ่มปริมาณน้ำให้เขานะคะ จนกว่ารากเขาจะเดิน รากเขาจะออกนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เป็นต้นไม้ที่ พี่ปิ๋มก็ค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกัน เพราะว่า เขาขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็น่ารักดี รูปทรงแปลกดีนะคะ แล้วก็ดอกเขาก็ ค่อนข้างสวย นี่ก็รอให้เขาออกดอกเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่มีดอกให้ชื่นชมเลยนะคะสำหรับเก๋งจีนด่าง แต่ถ้าเป็นเก๋งจีนสีเขียวธรรมดาพันธุ์อื่นสายพันธุ์อื่นนะคะ ก็มีดอกให้พี่ปิ่มได้ชื่นชมบ้างแล้วนะคะ สวยนะคะ ดอกเขาค่อนข้างที่จะสวย แต่ว่าอย่าเป็นเผลอดมเลยนะคะ เพราะว่าเหม็นมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ปิ่มก็จะไปปักชำต่อนะคะ ก็แนะนำให้เลี้ยงนะคะ เก๋งจีนเป็นต้นไม้ที่ราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับผู้ที่พื้นที่จำกัดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีแดดอะไรอย่างเงี้ยสามารถเลี้ยงริมระเบียงได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะใส่กระถางห้อยก็ได้นะคะ ห้อยเขาก็จะย้อยลงมาก็จะสวยงามมากนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ